สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลำยอง Story ค่ะ อยู่ที่งานว่าวพัทยานะคะ ซึ่งเป็นงานว่าวนานาชาติค่ะว่าวเยอะมากๆเลยข้างหลังนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศว่าวริมชายหาดกันนะคะ โห ตรงนี้มีว่าวให้ซื้อเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งงานว่าวนะคะมีทุกปีเลยนะคะ เป็นสีสันของชายหาดพัทยานะคะ เดี๋ยวไปดูว่าวกันเลยค่ะ เวลานี้นะคะก็รถกำลังติดเลยค่ะ ช่วงเวลาห้าโมงเย็นนะคะ ซึ่งงานว่าวปีนี้คึกคักมากชาวต่างชาติเยอะมากๆค่ะ รู้สึกว่าตอนนี้ลมยังไม่ค่อยมีนะคะ ก็ว่าวยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ตอนนี้มาสี่ห้าโมงเย็นนะ ก็เลยทำให้ว่าวอาจจะ ขึ้นไม่ค่อยแบบเต็มที่เท่าไหร่นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับงานว่าวพัทยาในปีนี้นะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามช่องลำยอง Story ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลำยอง Story ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ